ดูความน่ารักของแมวตัวเล็กๆ มาจากไหนก็ไม่รู้ พ่อก็ไม่มี แม่ก็ไม่มีเนาะ เข้ามาอยู่กับพวกเพื่อนพี่ๆ น้องพรขาว ยายมี แล้วใครบ้างมาหลบร้อนอยู่แถวนี้ นำโชค ก้อนเงินก้อนทอง เข้ามาแอบเล่นอยู่ตรงห้องน้ำนี้ นวรัตน์ครับ นวรัตน์ ให้ดูแลกันเลย นวรัตน์ เพชรดำนิ้ว มีหลายเพชรดำ เพชรดำมีหลายตัว ดำลายดำแดงก็มี เพชรนิลจินดา เหมียวเอ๋ย เหมียวน้อย มีหลายชีวิต มาจากต่างแดนที่ไหนมา เหมียว เหมียวน้อย แถวนี้ก็มี พรทองแดง ข้างบนนี่ก็พรขาวนอนนี่แล้ว น้อยยังไม่รู้จักชื่อเลย ตัวไหนไม่รู้เป็นตัวไหน สีดำเหมือนกันเลย เหมียวน้อยเหมียวใหญ่รอกินข้าวกันแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกินข้าว เดี๋ยวจะมีข้าวคลุกกับปลาให้กิน เหลือปลาอยู่ตัวเดียวจะพอกินไหมเนาะ มัดไว้ตั้งหลายวัน สงสัยจะผอมหมดแล้ว เหลือปลาตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวเรามากินกันเนาะ วันนี้อากาศก็ร้อน เหมียวเหมียว เหมียวน้อย เหมียวน้อยน่ารักทุกตัวเลยครับ มีปลาอยู่ตัวเดียวเนาะ จะแบ่งกันกินยังไง ที่จะย่างปลาให้เนาะ นอนเฝ้าปลาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวได้กินทุกตัวนะครับ